สวัสดีครับ ผมแชมป์เด็กแคร์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินกับวัยรุ่นไทยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะอาจจะมาพูดยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ก็คือมันหมดยุคแล้วครับทุกคนที่เราเรียนจบแล้วค่อยหาเงินนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นอาจจะเป็นค่านิยมในสมัยก่อนเนาะที่แบบพ่อแม่ได้สั่งสอนมาว่าให้เราตั้งใจเรียนก่อนนะลูก แล้วเดี๋ยวเรียนจบค่อยหาเงินนะครับ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินค่านิยมนี้มา หรืออาจจะถูกสั่งสอนอะไรมาแบบนี้นะครับ หรือว่ามันมีค่านิยมหนึ่งที่ผมรู้สึกเฮ้ยใช่หรออะไรประมาณนี้ แต่มันก็เป็นค่านิยมสมัยโบราณนะเนาะที่เขาบอกว่าเอ่อคนจนเนี่ย เขาเขาจนนะลูกเขาถึงหาเงิน เขาถึงต้องดิ้นรนนะครับ จริงๆมันไม่ใช่ครับ จริงๆคนทุกคนทุกทุกฐานะสามารถดิ้นรนได้นะครับ สามารถหาเพื่อพัฒนาฐานะของตัวเองได้นะครับ มันมันรู้สึกผมมันไม่ใช่แล้ว มันมันผิดครับ มันผิดเลย มันมันหมดยุคแล้วครับสำหรับยุคนั้น ยุคนี้มันยุคใหม่ครับ มันเข้าสู่ สี่จี ห้าจี กันแล้วนะครับทุกคน โอเค การสร้างเงินในการสร้างเงินเนี่ยสามารถสร้างได้ง่าย ๆ ครับ คนที่ประสบความสำเร็จมากมายเนี่ยทั้งที่ยังเรียนไม่จบก็ยังมีเยอะแยะนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นได้จากข่าวนะครับ เช่นทุกคนอาจจะเคยได้ยินข่าวนี้แล้วนะครับ เรื่อง มีเด็กผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาตอนยากจนมากมันเขาเรียนไม่ได้ไม่ได้เรียนจบประถมไม่ได้เรียนจบขึ้นมหาลัยด้วย แต่เขาออกมาหาขายของออนไลน์ ปรากฏว่าเขาสามารถซื้อรถเบนซ์ให้กับแม่ได้ใช้ แล้วก็ปลดหนี้ หลักแสนให้กับคุณแม่ได้สำเร็จ ทุกคนคิดว่ามันน่าชื่นชมหรือเปล่าครับ เขาเรียนไม่จบด้วยซ้ำนะครับ แต่เขาสามารถหาเงินเป็นหลักแสนน่ะให้กับแม่ได้ แล้วก็ให้เงินกับแม่ได้ใช้ครับ ทุกคนคิดดูสิครับมันสุดยอดขนาดไหน ทุกคนเห็นเห็นจากข่าวเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็คือ เงินเนี่ยมันสามารถสร้างได้ง่าย ๆ ครับ จากจากการ จากออนไลน์เนี่ยแหละครับ อะไรที่มันอยู่รอบตัวเนี่ยแหละ ซึ่งออนไลน์เนี่ยมันมีข้อดีกว่าออฟไลน์ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไปไกลๆเพื่อจะไปขายสินค้า หรือแม้แต่เราจะไม่ต้องตั้งหน้าร้านเนี่ยตั้งหน้าร้านนี่เป็นปัญหาของพ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนเลยนะครับ คือ การแค่ตั้งหน้าร้านเนี่ยก็เสียต้นทุนไปเยอะแล้วกว่าจะกลับมาถึงจุดคุ้มทุนเนี่ยใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งออนไลน์ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นครับแค่ใช้สิ่งที่อยู่รอบตัวเนี่ยให้เป็นประโยชน์ก็สามารถสร้างรายได้ขึ้นมาได้แล้วนะครับ การสร้างจากออนไลน์เนี่ยเงินเนี่ยเราสามารถใช้ เอ่อเรียกว่าสื่อเนาะทุกคนใช้กันอยู่ทั่วไปอยู่แล้วครับ Twitter Instagram Facebook หรือว่า ไลน์ แอดก็ตามหรือ ไลน์ ก็ตามเนี่ยเราสามารถขายได้หมดเลยนะครับ เราสามารถใช้สิ่งพวกนี้ได้เป็นประโยชน์ แล้วเพื่อสามารถนำมาใช้ในการขายของออนไลน์ได้นะครับ พวกเราเนี่ยอยู่ในยุคที่ทุกๆอย่างอยู่บนเทคโนโลยีอยู่บนออนไลน์แล้วเนี่ยทุกอย่างมันเร็วมาก ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันมาก มันเป็นยุคที่รวดเร็วครับ มันเป็นยุคแห่งการแข่งขัน เพราะฉะนั้น ทุกคนสามารถหาเงินได้นะครับ ถ้าทุกคนรู้จักที่จะไขว่คว้าโอกาสนั้นไว้ และใช้โอกาสนั้นอย่างถึงประโยชน์ที่สุด ใช้ให้คุ้มค่าที่สุด แล้วทุกคนจะสามารถคว้าความสำเร็จมาได้เองครับถ้างั้นไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย